สอนตีความท้าทายที่มันยิ่งใหญ่ หากคุณวางแผนจะเติมเกม แก้วแนะนำให้เติมที่เว็บ Supercell Store เติมที่นี่จะได้ของแถมเพิ่ม แก้วใส่ลิงก์เว็บไว้ในคำอธิบาย กดที่ลิงก์เพื่อเติมได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ใจดีสนับสนุนแก้วมาตลอด ความท้าทายนี้เราจะได้เล่นปูเลเวลเจ็ดสิบห้า ปูมากับอุปกรณ์ลูกไฟเลเวลยี่สิบเจ็ด และอายุนีคุ้มข้างเลเวลสิบแปด มาถึงให้ปรับปูเป็นภาคพื้นดิน แต่ไปที่คอนปูเลือกไปด้านซ้ายที่รูปเท้าปูจะเดินดิน เราไปด้านบน แต่ไปที่ด้านบนและแต่ไปที่ยูนิคอร์นก่อนเลย จากนั้นแต่ไปที่คลังเก็บทองคำด้านล่าง แล้วก็คลังเก็บทองคำด้านขวา แต่ไปที่อาคมคุ้มข้าง ด้านขวา แต่ไปที่อาคมล่องหน และแต่ไปที่นักทวงหนี้ แล้วก็เดินหนีมาด้านซ้าย ไปด้านบนเลย โอเคเราโจมตีกับกอบบินก่อนเลย ปู่ก็จะโจมตีกอบบิน โจมตีให้หมดเลย แล้วก็เราจะลงไปด้านล่างนะครับด้านขวา พอเราลงไปนะครับ แต่ไปที่สารวาหลายเป้าหมาย เพื่อโจมตีก่อนเลย จากนั้นเราจะไปด้านขวานะครับ แต่ไปที่คุกกี้เลย คุกกี้ก็จะเข้าไป เราไปที่พลธนูผู้ไฟนะครับ แล้วก็ลงไปด้านล่าง หนีสารวาก่อนนะผู้ชม แล้วก็แตะไปที่เสามนะเลย แล้วก็แตะไปที่เสาลาวาด้านซ้าย แบบนี้เลย จากนั้นก็มาที่หอคอยแก๊งพลธนูด้านล่าง โอเคเราโจมตีได้เนาะ แล้วก็จะโจมตีกับนักขว้างบอลเลย แล้วก็แตะไปที่หอคอยพ่อมดเลยด้านใน พอเราเคลียร์ทุกอย่างแล้วนะครับ เราแตะปุ่มไปตรงนี้ และยิงลูกไฟไปที่สามนานครับ เราก็สามารถที่จะคว้าสามดาวได้นั่นเอง หากคุณยังลังเลว่าจะซื้อ skin และฉากแคทอารามาหรือไม่ ก็ได้ทำคลิปรีวิวไว้แล้ว กดเข้าไปรับชมได้เลยครับ